สวัสดีครับผม พบกับคนมักเฮ็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้คนมักเฮ็ดจะมาทำยำไข่ดาว ไข่ดาวน้ำที่ทำ คลิป ตอนที่แล้วนะครับ คนมักเฮ็ดจะมายำนะครับ ยำก็จะใส่ เนี่ยครับ ใส่กุ้ง แล้วก็หมูสับ แล้วก็ ส่วนผสมก็จะมี หอมแดงพริกขี้หนู มะนาวต้นหอมผักชีแค่นี้เองครับ ส่วนเครื่องปรุงมีอะไรเดี๋ยว คนมักเฮ็ดจะทำให้ดูครับ ทำแบบอาหารคีโตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกุ้งก่อนนะครับ กุ้งตัวเป้งๆเลย ผ่าหลังหน่อยครับ ไม่มีเส้นดำโอเคเดี๋ยวไปล้างน้ำแป๊บนึงครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่น เครื่องยำไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาลวก หมูสับลวกกุ้งไว้เลยครับ ลวกหมูสับลงไปก่อนครับ โอเคหมูสับใกล้ได้แล้วก็ลงกุ้งเลย โอเค ขึ้นเลย เสร็จเราก็ใส่กระมังยำไว้เลยครับ นี่คือยำ ลดน้ำหนักนะครับนี่คืออาหารคีโตนะครับ จะใส่พริกลงไปก่อน ตามด้วย น้ำปลาครับ น้ำปลาคีโตน้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ ถึงจะกินได้เอาลงไป โอเค2 ช้อนโต๊ะขึ้น เพราะว่าจะใส่มะนาวไม่เปรี้ยวก็เลยใส่น้ำปลาน้อยนิดนึง ตามสูตรต้องน้ำปลามะนาวต้องเท่ากันนะครับ ปริมาณเท่ากัน ถึงจะไม่เค็มมากเปรี้ยวมากมันจะลดพอดีพอดี แต่นี่ใส่มะนาวลดความเปรี้ยวก็ ต้องลดความเค็มด้วย มะนาวลงไป ผงปรุงรสแบบคีโตครับ1 ช้อนชา ตามด้วย น้ำตาลหญ้าหวานนิดหน่อยครับใส่เยอะไม่ได้หวานมาก คนให้เข้ากันดีแล้วก็ชิมดูครับ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เหมือนจะเปรี้ยวไป โอเคครับ ใส่ หอมแดงต้นหอมผักชีซอยลงไป แค่นี้เองครับเสร็จแล้ว เราก็ นำลงไปราดใน บนไข่ดาวที่เรา ทำไว้เลยครับไข่ดาว ไร้น้ำมัน แค่นี้เองครับ เรียบร้อยครับผม ยำไข่ดาวสูตรอาหารคีโตครับ เสร็จเรียบร้อยครับยำไข่ดาวสูตรอาหารคีโตครับใครชอบก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้คนมักเฮ็ดด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ